ทุกท่านครับ หากอยู่ดีๆ แล้วมีหมายเรียกมาถึงตัวท่าน โดยที่ท่านไม่ได้ทำความผิดใดๆ ท่านก็อาจจะต้องสงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่อาจจะเป็นหมายเรียกปลอมก็ได้ วันนี้สวทขอบอก เลยจะมาแนะนำวิธีในการตรวจสอบว่าหมายเรียกที่ได้รับมานั้น เป็นหมายเรียกจริงหรือหมายเรียกปลอม ตามมาดูกันได้เลยครับ ขั้นแรก หากท่านได้รับหมายเรียกก็อย่าเพิ่งตกใจและให้ตั้งสติก่อนนะครับ เพราะต้องบอกให้ทุกท่านเข้าใจก่อนเลยว่า หมายเรียกนั้นเป็นแค่การเรียกไปพบพนักงานสอบสวน ยังไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นผู้ต้องหา และแม้ว่าจะได้รับหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหา ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาได้ เมื่อไปพบพนักงานสอบสวนครับ ขั้นตอนที่ สอง ให้ท่านทำการตรวจสอบหมายเรียกที่ได้รับมาว่ามีรายละเอียดครบถ้วนหรือไม่ ซึ่งรายละเอียดนั้นจะประกอบไปด้วย สถานที่ออกหมาย วันที่ที่ออกหมาย ชื่อและที่อยู่ของพนักงานสอบสวนที่ออกหมาย สาเหตุที่เรียกไปพบ สถานที่และวันเวลาที่นัดหมายไปพบ ลายมือชื่อพร้อมตำแหน่งของพนักงานสอบสวนครับ ขั้นตอนที่ สาม เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพนักงานสอบสวนที่อยู่ในหมายเรียกนั้นเป็นตำรวจจริง ให้ท่านติดต่อไปยังหน่วยงานต้นสังกัด เช่น สถานีตำรวจที่พนักงานสอบสวนประจำอยู่ เพื่อสอบถามว่ามีพนักงานสอบสวนคนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจนั้นจริงหรือไม่ โดยสามารถค้นหาเบอร์สถานีตำรวจได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลไทยโพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สเตชัน ดอท พี เอช พี ครับ และในขั้นตอนที่ สี่ หากทางสถานีตำรวจยืนยันว่ามีพนักงานสอบสวนที่ออกหมายเรียกปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสถานีตำรวจนั้นจริง ๆ ให้ขอเบอร์โทรศัพท์จากสถานีตำรวจนั้น เพื่อติดต่อไปตรวจสอบว่าพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกท่านไปจริงหรือไม่ ถ้าเป็นหมายเรียกจริง ก็พูดคุยเพื่อนัดหมายวันและเวลาที่จะเข้าไปพบพนักงานสอบสวนต่อไปครับ แต่ถ้าหากพบว่าเป็นหมายเรียกปลอม ให้ท่านนำหมายเรียกนั้น ติดต่อเข้าแจ้งความสถานีตำรวจที่รับผิดชอบพื้นที่ที่ท่านได้รับหมายเรียก เพื่อดำเนินคดีกับมิจฉาชีพในกรณีการใช้เอกสารราชการปลอมต่อไปครับ อย่างไรก็ตาม หากตรวจสอบแล้วพบว่าหมายเรียกนั้นเป็นหมายเรียกจริง แล้วท่านไม่ไปพบกับพนักงานสอบสวนตามวันเวลาที่นัดหมาย ท่านก็อาจจะมีความผิดได้นะครับ หากเป็นหมายเรียกในฐานะพยานแล้วท่านไม่ไปตามนัด ท่านก็จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ในกรณีที่เป็นหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหา แล้วท่านไม่ไปตามนัดหมาย อาจจะเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวน ร้องขอต่อศาลเพื่ออนุมัติออกหมายจับต่อไปได้ครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก